อ๋อ ในหน้า เก้าสิบเก้า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูย้อนไปอีกทีนะคะ อ่า เดี๋ยวย้อนไปอีกทีนะ วันนี้ก็ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ เราก็เรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เออ สัปดาห์ ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วแหละ ต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราได้เรียนเนื้อหา วันนี้ครูก็ให้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ กับหน้า หนึ่งร้อย นะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนก็ดูของ ตัวอย่างของครูนะคะ เป็นภาพการ รูปภาพการต่อหลอดไฟฟ้านะคะ ก็การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมครบวงจรนะคะ เราก็จะวาดรูปมาแบบนี้นะ แล้วก็เขียนคำตอบ หลอดไฟฟ้าสว่างทั้งสองดวง วันนี้เข้ามา สิบเจ็ด คนเลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคาบ เดี๋ยวคุณดาจะเช็คชื่อนะคะ เดี๋ยวคุณดาค่อยเช็คชื่อตอนท้ายคาบ เสร็จหรือยังคะ ข้อที่หนึ่ง อ่า เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ มีใครยังไม่เสร็จอีกไหม เดี๋ยวครูจะไปข้อที่สองแล้วค่ะ ถ้าวาดไม่ทันยังไงนักเรียนดูในหนังสือได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีอยู่แล้วในคำตอบ ในหน้า หนึ่งร้อยเอ็ด กับหน้า หนึ่งร้อยสอง นะคะ จะมีอยู่แล้วในหนังสือเรียนนะคะ ะต่อมาข้อที่สองนะคะ ะข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือเป็นการต่อหลอด อ่ะ อันนี้คือถอดหลอดไฟฟ้าออกจาก การต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมหนึ่งดวง ก็ยังอยู่ในการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม แต่ว่า หลอดไฟฟ้านั้น ถูกถอดออกไปหนึ่งดวงนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าวงจรมันก็จะ ไหลไม่ครบวงจรทำให้หลอดไฟฟ้านั้นดับใช่ไหมคะ ดับหมดเลยนะ อ่านักเรียนวาดมาแบบนี้เลย แล้วก็เขียนคำตอบเลยค่ะ หลอดไฟฟ้า ดวงที่เหลือดับนะคะ อ่าเขียนเหมือนกันเลยนะคำตอบ คะ อ่าไปทางขวา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอคะ คำตอบเหมือนกันนะคะช่องที่ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองคำตอบเขียนเหมือนกันเลยนะ ได้ไหม ถ้าไม่ได้บอกนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆมีใครยังไม่เสร็จอีก ค่ะ อ่าโอเคมาดูข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม อ่าข้อที่สามก็คือการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานครบวงจรนะคะอ่าจะเห็นได้ว่าหลอดไฟฟ้าทั้งสองดวงคร่อมกันอยู่ใช่ไหมคะอ่าหรือมันต่อแบบขนานกันอยู่นะคะอาจะเห็นว่าอ่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยจะมี จะจ่ายไฟแล้วก็จะมีทางแยกใช่ไหมคะระหว่างหลอดไฟฟ้าดวงที่หนึ่งกับดวงที่สองใช่ไหมคะอ่า และทีนี้ไฟฟ้าจะไหลได้ครบวงจรนะคะอ่าแล้วก็สังเกตได้เลยว่าหลอดไฟฟ้านั้นสว่างทั้งสองดวง อ่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจบเรื่องนี้ครูจะมีการทดสอบท้ายบทนะคะนักเรียนนะ บทของ หน่วยการเรียนรู้เรื่องไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวครูจะทดสอบท้ายบทนะ มีการเก็บคะแนนทดสอบท้ายบทนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะ ข้อที่สาม มีใครอีกที่ยังไม่เสร็จ อ่า เสร็จแล้วนะ ใครยังไม่เสร็จบอกได้นะคะ ครูยังไม่ข้ามอีก อ่า ก็ทำ อ่า ทำ ทำ ทำก่อน ทำก่อน ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ ก็คือเป็นการถอดหลอดไฟฟ้าออกจากการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานหนึ่งดวง อ่า ถ้านักเรียนจะวาดก่อนได้เลยนะคะ วาดเองได้ก็วาดก่อนเลย อ่า เสร็จแล้ว โอเค อ่า ข้อที่สี่ นะคะ ถอดหลอดไฟฟ้าออกจากการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานหนึ่งดวงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า หลอดไฟฟ้าถูกถอดออก แต่ว่า ยังมีไฟฟ้าอีกหนึ่งดวง หลอด เอ่อ หลอดไฟฟ้าอีกหนึ่งดวงที่ยังคงให้ความสว่างอยู่ เพราะกระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ครบวงจรอีกนะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าตรงนี้ที่เป็นทางแยกตรงนี้นะคะ สาย อ่า สายไฟตรงนี้ยังรับการจ่ายไฟจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปถึงหลอดไฟฟ้าอีกดวงหนึ่งได้นะคะ อ่า แล้วก็มีการไหลกลับนะคะ ไปยังขั้วลบ แสดงว่า ตรงนี้มันเป็นแค่เฉพาะบางส่วนเท่านั้นใช่ไหมคะ ก็คือว่าที่เป็นวงจรเปิดตรงนี้เองที่ถูก ถอดออกนะคะ หลอดไฟฟ้าที่ถูกถอดออกตรงนี้เองที่ทำให้วงจรเปิดนะคะ ทำให้หลอดไฟนั้นดับ หลอดไฟฟ้า ดวงที่เหลือยังสว่างนะคะ บันทึกไปเลย เดี๋ยวเช็คชื่อท้ายคาบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ เรื่องไฟฟ้านะคะ นักเรียนส่วนใหญ่จะออกสอบนะคะ ถ้าสอบโอเน็ตนะ เขาจะให้เป็นรูปภาพมาเป็นแผนภาพที่เขียนเป็นสัญลักษณ์ ที่มีหลอดไฟฟ้า ถ้าเขียนเป็นแผนภาพก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบกากบาท เซลล์ไฟฟ้า ที่ครูเคยสอนวันก่อนนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาติวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เทอมที่สองก็จะมีการติวนะคะโอเน็ต อ่ะ เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วนะ อ่า เสร็จแล้วให้นักเรียนสรุปผลค่ะ เขียนสรุปผลนะ อ่า จากการทำกิจกรรมพบว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมในวงจรไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่าน อ่ะ เขียนก่อน จากการทำกิจกรรมพบว่า เห็นชัดไหม จากการทำกิจกรรมพบว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมในวงจร อ่า ในวงจรไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่าน กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่าน เสร็จหรือยังคะ บรรทัดแรกคะ อ่า ว่าไงคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ คนอื่นเสร็จแล้วนะคะ อ่าต่อมาบรรทัดที่สอง ค่ะ อ่ายังไม่เสร็จเหรอ อ่ะอ่ะเร่งมือหน่อยค่ะ เพื่อนเสร็จแล้ว อ่าเร่ง กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่าน ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูต่อ บรรทัดที่สอง นะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกส่วนเท่ากัน อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกส่วนเท่ากันนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกส่วนเท่ากัน หากถอดไฟฟ้าออกหนึ่งดวง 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 หลอดไฟอีกดวง จะดับ ขวา แค่นี้นะคะ หลอดไฟฟ้าอีกดวงจะดับส่วนการอ่ะ ส่วนการเดี๋ยวมาต่อบรรทัดที่สาม อ่าต่อบรรทัดที่สามนะคะ อ่าบรรทัดที่สาม ส่วนการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานในวงจรไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าจะแยกนะคะผ่านหลอดไฟฟ้า แต่ละดวง ต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานในวงจรไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจะแยกผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวง เลื่อนขวา ไม่มีนะคะนักเรียนสิ้นสุดแล้ว หากถอดนะคะ เสร็จแค่นี้ก็ต่อบรรทัดที่สี่เลย หากถอดหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งดวงหลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือจะยังสว่างอยู่ นิดเดียวนะคะแตกต่างกัน อนุกรมการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมกับการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนักเรียนจะต้องจำว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรม ถ้าหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งถูกถูกถอดออกนะคะมันก็จะทำให้หลอดไฟฟ้าที่เหลือดับหมดเลยนะคะส่วนหลอดการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานก็คือถ้าหลอดไฟฟ้าดวงใดดวงหนึ่งถูกถอดออก จะยัง คงสว่างอยู่นะคะหลอดไฟฟ้าที่เหลือนั้นยังคงสว่างอยู่ เพราะกระแสไฟฟ้าสามารถไหลได้ครบวงจรอีกจะเป็นวงจรเปิดเฉพาะส่วน ที่ถูกถอดออกเท่านั้น อ่าโอเคนะคะสรุปผลเสร็จแล้วนะคะ จากการทำกิจกรรมจะพบว่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมในวงจรไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจะไหลผ่าน อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกส่วนเท่ากันนะคะ หากถอดหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งดวงหลอดไฟฟ้าอีกดวงก็จะดับ ส่วนการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานในวงจรไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าจะแยกผ่านหลอดไฟฟ้าแต่ละดวง หากถอดออก ถอดหลอดไฟฟ้าออกหนึ่งดวงหลอดไฟฟ้าดวงที่เหลือจะยังคงสว่างอยู่นะคะอันนี้ค่ะขอให้นักเรียนเข้าใจนะคะตามที่ ครูได้บอกไปนะคะเพราะว่า จะต้องใช้ในการสอบโอเน็ตนะคะพรุ่งนี้จะออกสอบ อ่าใครที่ไม่ทันเมื่อกี้หน้าเก้าสิบเก้า ใครไม่ทันหน้าเก้าสิบเก้า อ่ากำปั้น อ่ากำปั้น เขียนเลยกำปั้นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมจะต่อหลอดไฟฟ้าเรียงต่อกันในวงจร อ่าให้เวลากำปั้นสองนาทีแล้ว ขวา เสร็จแล้วนะ โอเค ค่ะ หลอดไฟฟ้าแบบขนานจะต่อหลอดไฟฟ้าคร่อมกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า กับแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะคะ นิดเดียวเอง อ่ะเสร็จแล้วยัง อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะถามตรงนี้ อ่ะไม่ใช่ตรงนี้ อ่ะนักเรียนดูภาพนี้นะคะ ดูภาพนี้สองภาพ ในหน้าที่ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่นะคะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่สองตรงนี้ หลอดไฟฟ้าของแผนภาพใดมีความสว่างมากกว่า ให้นักเรียนตอบปากเปล่าค่ะ ไม่ต้องเขียนและข้อนี้ เดี๋ยวครูจะถามความเข้าใจนะคะ หลอดไฟฟ้าของแผนภาพใดมีความสว่างมากกว่า แล้วก็เพราะเหตุใด นักเรียนดูแผนภาพตรงนี้ แผนภาพตรงนี้ก็คือเป็นการเขียนแทนรูปใช่ไหมคะ อ่า เขียนในลักษณะแผนภาพแทน ถ้าเรามองแผนภาพนี้เราพอจะดูออกไหมคะว่ามันคืออะไร อ่ะ พอจะดูออกไหมคะ อ่า ดูออกใช่ไหมคะว่าเป็นแผนภาพการต่อวงจรไฟฟ้าใช่ไหมคะ อ่า เป็นการต่อวงจรไฟฟ้า ที่เป็นยังไงคะ ที่มีเซลล์ไฟฟ้าเรียงต่อกันใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมใช่ไหมคะ อ่า ที่ครูชี้ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน เราเรียกว่าอะไรลูก อ่ะ ที่ครูชี้ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่ อ่าเราเรียกว่าหลอดไฟฟ้าเหรอคะ อ่านักเรียนดูตรงนี้อ่าที่ครูชี้ตรงนี้ค่ะ เห็นใช่ไหมคะ ที่ครูใช้ปากกามาร์กสีแดงเนี่ย เห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะนักเรียน อ่าทุกคนตอบครูค่ะ อ่าอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะ อ่าสัญลักษณ์แบบนี้อุปกรณ์ไฟฟ้า อ่ะ แล้ว แบบนี้คืออะไรคะ อ่าเซลล์ไฟฟ้า แล้วก็เส้นตรงที่ต่อจากเซลล์ไฟฟ้าไปที่หลอดไฟฟ้าเราเรียกว่าอะไร อ่าสายไฟฟ้าหรือตัวนำไฟฟ้านะคะอ่านักเรียนสังเกตได้ว่าเราจะรู้ได้ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบสังเกตยังไงแล้วนะคะ อ่าเก่งมากค่ะขั้วบวกจะยาวกว่าขั้วลบนะคะอ่าแสดงว่าเข้าใจนะคะอ่าทีนี้ครูถามว่า หลอดไฟฟ้าของแผนภาพใดที่มีความสว่างมากกว่าระหว่างสองแผนภาพก็คือแผนภาพที่หนึ่งกับแผนภาพที่สอง อ่าแผนภาพที่สองสว่างมากกว่าใช่ไหมคะ อ่าเพราะอะไรคะทำไมถึงสว่างมากกว่าคะ อ่าเพราะมี อ่ามีฐานสองก้อนหรือมีเซลล์ไฟฟ้าที่เรียงกันอยู่สองเซลล์ใช่ไหมคะจึงทำให้ ความสว่างของหลอดไฟฟ้านั้นมีมากกว่าหรือมากขึ้นใช่ไหมคะอ่าเก่งมากค่ะตรงนี้ครูถามปากเปล่านะคะไม่ต้องไม่ต้องเขียนแล้ว ถามตามความเข้าใจอ่ะถ้าเราเขียนไปก็ถ้าเราไม่เข้าใจก็แค่นั้นนักเรียนอ่ะดูข้อที่สองดูแผนภาพและตอบคำถามตรงนี้อีก อ่ะตรงนี้นักเรียนดูแผนภาพอันนี้เป็นการต่อ หลอดไฟฟ้าใช่ไหมคะอ่าแบบไหนที่เป็นแบบการอ่าการต่อหลอดไฟฟ้าที่เป็นแบบอนุกรม แบบไหนที่เป็นแบบขนานอ่ะใครลองตอบได้บ้าง ใครตอบได้บ้างภาพที่หนึ่งอ่ะเป็นการต่อหลอดไฟฟ้าแบบไหนคะภาพที่หนึ่ง อ่าแบบขนานสังเกตได้ตรงไหนคะนักเรียนสังเกตได้ตรงไหนคะ อ่าหลอดหลอดไฟมันคร่อมกันอยู่อ่าเราเรียกว่าคร่อมกันอยู่นะคะหรือมันขนานกันอยู่นะคะมันคร่อมกันนะอ่าหลอดไฟจะมีสองดวงนะคะก็คือมันจะคร่อมกันอยู่นะคะอ่าและทีนี้ แผนภาพที่สองคะเป็นแผนภาพของอะไรคะ อ่าการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมใช่ไหมคะสังเกตได้ก็คือว่า อ่าอะไรอะไรเรียงกันคะนักเรียน อ่าหลอดไฟฟ้าจะเรียงกันใช่ไหมคะเก่งมาก แล้วเขาถามว่าหากถอดหลอดไฟฟ้า A อ่าหากถอดหลอดไฟฟ้า A ในวงจรของแผนภาพที่หนึ่ง อ่าแผนภาพที่หนึ่งนะถอดออกตรงนี้ถูกถอดออก จะจะทำให้ หลอดไฟฟ้า B นั้นสว่างอยู่อีกหรือไม่ อ่าสว่างนะคะแต่ถ้าถอดหลอดไฟฟ้า A ในแผนภาพที่สองหลอดไฟฟ้า B สว่างไหมคะนักเรียน ดับนะคะโอเคนะคะนี่นี่ลักษณะของการสอบโอเน็ตนะคะเขาจะให้แผนภาพมาแบบนี้แหละแล้วก็เขาจะถามให้ให้เราวิเคราะห์จากแผนภาพถ้าเรารู้แล้วว่าเซลล์ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ตรงไหนตัวนำไฟฟ้าอยู่ตรงไหนเราก็จะได้บอกถูกนะคะถ้าถ้าเราเข้าใจการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมกับแบบขนานเราสามารถที่จะตอบคำถามเขาได้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติวกันใน ถึง การติวโอเน็ตเทอมที่สองเดี๋ยวครูจะสอนว่า มันมีแหละคำถามที่ที่เขาใช้สอบโอเน็ตเป็นแบบไหนนะคะขอให้นักเรียนจำภาพนี้เอาไว้นะคะ โอเคทุกคนสอบไหมลูกโอเน็ตเนี่ยสอบกันทุกคนไหม ใครอ่าครูครูอ่าเก่งมากนะคะครูขอให้นักเรียนสอบนะเผื่อบางทีเราจะได้วัดความรู้ของตัวเองแล้วแล้วก็จะได้เอาผลการสอบโอเน็ตเพราะว่าบางโรงเรียนที่ เราจะสอบเข้าบางทีเขาจะเอาคะแนนโอเน็ตนะคะอ่า โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคุณดาก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะให้นักเรียนส่งงานที่ทำด้วยนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์